กีตาร์จะไปแล้วนะ
กลับมาพี่คงเห็น
มันคงไม่ใส่เสื้อแล้วนะ
เริ่มเริ่มเห็นโครงกำแพง
เออ
ลุงหนิงไม่ได้ไปเหรอคะ
อยากให้ไปไหมครับ
ไม่
ไม่อยากให้ไปอ๋อ
ฮะไม่อยากให้ลุงเหน่งไปเหรอ
ไม่อยากให้อยู่
ทำไม
อยากให้อยู่เป็นเพื่อนกันเลย
อ๋อ อยากให้ไปไหมไม่อยากให้ไป อยากให้อยู่เป็นเพื่อน
อยากให้พี่เมย์พี่มุกลุงหนิงอยู่เป็นเพื่อนแล้วก็พี่นาเดีย
อ๋อ เพื่อนเพื่อนใคร
เพื่อนเพื่อนหนูเพื่อนพวกเราเนี่ยแหละ
เพื่อนพวกเราอ๋อ
ไปให้อาหาร
มาเล่นน้องก่อน
ลุงหนิงจะไปแล้วเหรอ
ครับ เดี๋ยวจะไปละอีกสองสามชั่วโมงเนี่ย
ถามลุงเหน่งไปกี่วันรอบนี้
บ๊ายบายนาเดีย
คะ
ลุงเหน่งไปกี่วันรอบนี้
สี่ถึงสาม
เออ รู้ได้ไง
หนึ่งอาทิตย์เลย
หนึ่งอาทิตย์เลยนาเดียบอก
เพราะว่าพี่เต๋อไปหนึ่งอาทิตย์
แล้วที่เต๋อก็ไปหนึ่งอาทิตย์ อืม
พี่วิวบอก
อ๋อ
สี่ห้าหกเจ็ดสี่วันห้า
มา
พี่เต๋อก็คือสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
วันพฤหัสวันศุกร์หนูไม่ได้ไปโรงเรียน
ถ้าเต๋อก็น่าจะแปดแปดอ่าหกวัน
อืม
กลับวันที่หก
อู้
ไปแล้วบ๊ายบาย
บาย วันหน้าเจอกัน
วันหน้าเจอกัน
จ้า วันหน้าเจอกัน โอเค
วันวันจันทร์อังคาร
เดี๋ยวพี่ไปเอาคิงกำลังจะไปมุกดาหารนะครับกำลังจะลุกเลย พี่พันธ์ไทยบ้านนอกก็เข้ามา
เดินเข้ามาน่าเครียดมาก
ก๊อกก๊อกก๊อกขออนุญาตครับ ก็เลยถามว่าเกิดครับพี่ว่าไงครับผมแจ้งว่าไงนะ
เอ่อลุงพันธุ์มาบอกว่าพอดีว่าเอ่อช่วงที่หลายๆคนไปศาลนะคะ
อืม
จะมีพ่อฟื้นมีลุงพันธุ์แล้วก็มีลุงหว่างเนี่ยเป็นคนคอยดูเวรยามช่วงกลางคืนให้นะครับแล้วก็จะมีการตีบักกระจกเหรอตีอะไรนะเรียกว่าอะไร
อืม อืม ตีเอ่อเหมือนเหมือนอะไรนะ
เป็นภาษาอีสานเมย์ไม่เข้าใจตีอะไรอ่ะ
มุก
จอบ
ตีจอบ
ตี ตีตีตีหมากกระจกนั่นแหละถ้าถ้าเป็นเหมือนยามที่ว่าเขาอยู่ตามตามบ้านตามอะไรเวลามันจะเป็นเวลาของเขาถึงเวลาเขาก็จะ
อืม
อืม
มาตีป๊อก
ต้องต้องต้อง
อ๋
มันจะเป็นเสียง
ต้องต้องต้อง
อ
แบบ
บอกเวลา
เออใช่ค่ะ
คือลุงพันธ์อ่ะมาบอกเมย์ไว้ก่อนเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ <laughs> เหตุการณ์หนึ่งที่อ่ามีอยู่คืนหนึ่งตอนนั้นเมย์ก็นอนอยู่กับมุกพี่เหน่งไม่อยู่นะคะเป็นช่วงไปศาล
อืม อืม
ทีเนี้ยเนี่ยเมย์อะดู Netflix อยู่ติดกันตั้งแต่พี่เหน่งไปเมย์จะดู
อ่าฮะ
Netflix ประมาณ
อืม
อ่าห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งประมาณเนี้ยเมย์นอนดึกมากนะคะทีนี้คืนที่สามที่พี่เหน่งไม่อยู่เนาะ
เกิดเรื่องหลอนเกิดขึ้น
เกิดได้ยินเสียงเสียงคนมาตีฆ้อง
อ่ามอง
ป้องเมย์ก็ตกใจแล้วป้องแรกเมย์ก็ฟังต่อป้อง ปองสามครั้งแล้วนะมีครั้งที่สี่ปองห้าหกเจ็ด
เออ
แปดประมาณเจ็ดเมย์ได้ยินประมาณเจ็ดแปดครั้ง
เฮ้ย ออกแปดครั้งเลยเหรอ
ก็เริ่มรู้สึกเฮ้ยใครมาตีค้องปกติมันหนึ่งคือมาตีตอนตีหนึ่งกับสองมาตีค้องเกินสามครั้ง
อืม
<laughs> เราก็คิดว่าเฮ้ยหรือว่าเป็นคนที่
ผ่านไปผ่านมา
ผ่านไปผ่านมาช่วงนี้แล้วเขาจะมาไหว้พ่อปู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราก็คิดว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงตีค้องดะเอ่อจำนวนเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยได้ยินไงตอนนั้นก็รู้สึกรู้สึกกังวลว่าเฮ้ยต้องมีคนมาตีค้องทีนี้ก็เลยปลุกมุกอยู่นะแต่มุกเขาไม่ตื่นก็เลยไม่ได้ปลุกอะไร
อืมอืม เอามุกหลับไปแล้ว
ใช่ทีนี้ว่าเออ ก็รู้สึกอยู่แล้วทีเนี้ยมันมีอยู่ครั้งหนึ่งมุกคืนนั้นนะคะมุกเขาตื่นมาเข้าห้องน้ำก็เลยเล่าให้มุกฟังว่าเนี่ยพี่ได้ยินเสียงเสียงค้องตีประมาณเจ็ดแปดครั้งแล้วก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ด้วยแล้วหมาก็หอน้ในช่วงนั้น
อืม อืม โอ อืม
อ่าเราก็รู้สึกแบบเล่าให้น้องฟังน้องก็ไม่กล้าไปเข้าห้องน้ำเลย <laughs> ก็อันอันอันตลอดคืน
เป็นไงบ้าง
ใช่พอเมย์แบบว่าพี่ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ตีคล้องตอนตีหนูตื่นขึ้นมาอ๋อเหรอแบบงงว่าทีนี้เป็นจังหวะที่หนูปวดฉี่พอดีพี่เมย์ก็บอกหมาหอนด้วยนะ <laughs> แล้วหนูก็เอาตัดสินใจไม่เข้าห้องน้ำแล้วทีนี้พอสักพักหนึ่งหมาก็มาเคาะประตูอีกป๊อกป๊อกแล้วก็หมาเหรอหรือคนหนูก็กลัว วันนั้นคือแบบกลัวทั้งคืนจนแบบว่าตีห้าตีห้ากับหกโมงเช้าหนูก็ลุกมาเข้าห้องน้ำแล้วก็ดูว่า
อ๋อ
คนไหน
ตอนนั้นคือเมย์ก็ไม่ได้ตื่นใช่ไหม
หนึ่งอะพอได้ยินเสียงคล้องเสร็จก็รู้สึกกลัวแล้วตอนนั้นน่ะหนูส่งข้อความไลน์ไปหาพี่ด้วยนะ
หรอ
เออส่งไปว่า
ใครตีค้องกลางคืน
พี่พี่เหน่งหนูได้ยินเสียงตีคล้องใครไม่รู้มาตีคล้องตอนตีหนึ่งก็เลยบอกพี่เหน่งเอาไว้ก่อน
อืมอืม สรุปว่า
สรุปว่านอนละคือนอนไม่หลับเลยทั้งคืนจนตอนเช้า
อืม
เอ่อคนอื่นก็ได้ยินเหมือนกันตอนนั้นอะไรเงี้ยเขาก็เลยเหมือนกับก็เลยรู้ว่าอ่าตอนนั้นเนี่ยพ่อฟื้นแล้วก็ลุงพันธุ์ไลฟ์สดตอนดึกเนี่ยแหละแต่ว่าไม่แต่ว่าเมย์ไม่ได้เข้าไปดูไลฟ์สดไงใช่ไม่รู้แล้วก็คือไม่ไม่เคยได้ยินเสียงของตอนประมาณตีหนึ่งมาก่อนด้วยไงแล้วก็ไม่ได้ดูไลฟ์สดพ่อฟื้น
อืม อ๋อ เราไม่รู้เราไม่รู้ อืม
ก็เลยรู้ว่าอ๋อ ลุงพันธุ์บอกว่าพ่อฟื้นเป็นคนตีครับเก้าครั้งถ้วนเตรียมตีหนึ่ง <laughs> เพราะว่าอยากให้ทุกคนในนารู้ว่ายังมีคนเฝ้าอยู่อะไรอย่างเงี้ยในตอนนั้นก็รู้สึกอุ่นใจเพราะว่าตอนนั้นกังวลแค่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าเสียงคล้องมันกวนนะคะแต่ว่ากังวลแค่ว่าใครมาตี
มีคนเฝ้าอยู่ ถ้าถ้าถ้าแจ้งกันก่อนก็อาจจะอาจจะ
ใช่ลุงพันธุ์ก็เลยมาหาก่อน
วันนี้ก็เลยมาก่อน
แล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าจะมีการเฝ้าเวรยามอย่างนี้นะแล้วก็จะมีการตีเมย์ก็โอเคลุงพันธุ์ถ้าบอกอย่างนี้ก่อนเมย์จะได้ไม่รู้สึกกังวล
การตี อืม โอเค พี่ก็จะได้ไปแบบสบายใจ ไปมุกดาหารละ ไปแล้วนะครับ
โอเค เดินทางปลอดภัย
น้องตอบ
น้องตองบ๊ายบาย
บ๊ายบายอ่ามุกบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
บ๊ายบาย ครับ
เมื่อกี้ก็นึกว่าพี่เหน่งไปศาลแล้วนะคะ เห็นขับรถออกไป ไปไหนมา
เมื่อกี้
เว้ย
เมื่อกี้กำลังจะออกไปข้างนอกนะครับ จะคือจะไปมุกดาหารแล้วนึกแล้วนึกขึ้นได้ว่าอ้าวลืมว่าเอาข้าวไปสี ก็เลยเนี่ยไปเอาข้าวมา
โอ้
นี่นะครับ ข้าวสองถุงสองกระสอบ
อือหือ
อันนี้คือสีเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวจะออกนะครับผมไปที่มุกดาหาร
แดดร้อนมาก
แต่ร้อนครับวันนี้ <laughs> ไปศาลมุกดาหารนะครับ นัดนี้เป็น
มีคนถามพี่อยู่พี่ไม่ไปศาลเหรอในคอมเมนต์
ไปสิ ไปจนสิ้นสุดนั่นแหละนะครับผม
น่าจะเสร็จสิ้นเดือนเนาะ
สิ้นเดือนนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ
ไปรอบนี้น่าจะกี่วันนะ
ไปรอบนี้ก็คือไปวันที่สามแล้วลุงพลเอ่อป้าแตนก็มีขึ้นศาลวันที่สี่ห้าหกเจ็ดสี่วันนะครับผม
เป็นการถามค้านเนาะ
เป็นของลุงพลนะเป็นการถามค้านแต่ว่าของป้าแตนคือเริ่มเริ่มเริ่มต้น
อื ม อือหือ
นะครับ อืม
อืม โอเค เมื่อกี้กลับไปไม่ไม่ไม่บายบายเมียเลย
ก็ยังไม่ได้ไป <laughs> ยังไม่ได้ไปไปเอาข้าวก็คิดอยู่ ขับรถออกมาเนี่ย เอ๊ะ ถ้าเมย์ไม่เห็นเนี่ยเมย์จะคิดยังไงเนี่ยว่าหนีไปเลยหรือเปล่า ก็เลยคิดได้ว่าลืมข้าวนะครับ ยังไงก็ต้อง
พอดีเมื่อกี้เมย์ติดถ่ายน้องตองกับน้องมุกด้วยนะคะ
ขับรถกลับมา ตอนตอนเราไปน่ะ มุกกับมุกกับเอ่อน้องตองเขายืนอยู่ในห้องอยู่พี่ก็ถามว่าเอ้า
อืม
แล้วเมย์ไปไหน ว่าจะบอกว่าเดี๋ยวพี่ไปเอาข้าวนะข้าวสาร
หนูขับรถล่อนไปดูสวนข้างหลัง
อ๋อ จะทำนาเหรอ
ไม่เห็นหน่อไม้ขึ้นด้วย
หน่อไม้
อืมมีหน่อไม้ขึ้น
อืม
แต่ว่าไม่เก็บหรอกเพราะว่าให้มันแทงยอดเยอะ
อืม บอกเมย์อยู่นะว่า จะปลูกข้าวไหมล่ะปีเนี้ย
ๆ เดี๋ยวจะให้มุกเขาปลูกนะ
ก็ไปซื้อกล้ากับชาวบ้านมาก็ได้ถามพี่สงถามพี่เบียร์ว่ามีกล้าไหม ก็เอามาดำมาดำเขา
จริงๆก็ดำได้นะเพราะมันมีน้ำอยู่ แต่ว่าต้องเอาหญ้าออก
น้ำเต็มเลย ใช่ จริงๆก็ต้องไถก่อนให้ให้หญ้ามันตายก่อน เดินทางน่าจะประมาณสองเกือบสามชั่วโมงนะครับ จากที่นี่ไป ก็คิดว่าวันนี้อาจจะมีการไลฟ์สดบนรถ คิดว่านะ
ไม่ไม่ไม่โอเค
ไม่โอเค
ไม่อยากให้ไลฟ์สดในรถเพราะว่ามันต้องใช้สมาธิ
อืม
รีบไป
โอเค โอเค
ที่มุก
ก็น่าจะถึงประมาณสามทุ่มประมาณนั้น
โอเค
ถึงประมาณสามทุ่มโอเคนะครับ <laughs> เจ็ดไม่ใช่เจ็ดวันถึงวันที่เจ็ดวันที่เจ็ดก็กลับมาละสามวันที่สามสี่ห้าหกสี่คืน
อ่า
สี่คืน
พี่เน่งบอกว่าอย่าพี่เน่งจะทำคลิปเยอะขึ้นนะคะ
อ๋อ <laughs> ก็อัปเดตอัปเดตครับอัปเดตพอดีว่าเอ่อแล้วพอเมย์ไม่ไปด้วยก็เลยอ่ายังงงๆอยู่ก็เดี๋ยวรอบนี้จะทำให้ให้ให้เยอะขึ้นแล้วกัน
โอเค เดี๋ยวหนูจะให้มุกดำนาแล้วกัน
อืม อืมโอเค
ปลูกข้าวเดินทางปลอดภัย
โอเคอ่า